ไทยอวมค่าดัชนีคุณภาพอากาศ พุ่งสูงติดอันดับ สี่ ของโลก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station จากสภาพอากาศของประเทศไทยตอนนี้ก็เป็นที่รู้กันดีสำหรับเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กำลังรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆอยู่ในขณะนี้ ซึ่งจากข้อมูลจากทางเว็บไซต์ iqair First in Air Quality นะคะ ได้ระบุไว้ว่าไทยได้ติดอันดับ สี่ ของโลกกับค่าดัชนีคุณภาพอากาศ ก่อนที่จะมีการอัปเดตล่าสุด ปรับอันดับลงมาอยู่ที่อันดับ สิบสอง First in Air Quality นะคะ หรือ iqair ที่เป็นเว็บไซต์จัดอันดับคุณภาพอากาศ และจัดอันดับเมืองที่มีมลพิษของโลก ได้รายงานเมื่อวันที่ สอง กุมภาว่า กทม.ประเทศไทยมีค่าดัชนีคุณภาพอากาศ Air Quality Index หรือ เอ ไอ เอ คิว ไอ สีแดงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งมีผลกระทบต่อทุกคน คุณภาพอากาศมีพิษเป็นอันดับ สี่ ของโลก รองจากเมืองการาจี ประเทศปากีสถาน และเมืองลาฮอร์ ประเทศปากีสถาน และคูเวต แต่ล่าสุดอัปเดตวันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีของวันที่ สาม กุมภาพันธ์ iqair ได้รายงานว่ามีค่าดัชนีคุณภาพอากาศของ ไอ คิว เอ คิว ไอ สีแดงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มีผลกระทบต่อทุกคน คุณภาพอากาศก็จัดอยู่อันดับที่เมืองที่มีมลพิษของโลกของประเทศไทยนะคะ จะอยู่ที่อันดับที่ สิบสอง แล้วก็กรุงเทพก็จะจัดอันดับอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ค่าของ เอ คิว ไอ เป็นสีเหลืองอยู่ที่ แปดสิบแปด นะคะ ทางด้านศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศของไทยเนี่ยได้เผยว่า กรมได้คาดการกรมได้คาดการฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเมื่อวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์นะคะ พื้นที่กทมปริมณฑลก็ควรจะเฝ้าระวังการสะสมของฝุ่นละอองนะคะ เนื่องจากสภาพอากาศที่นิ่งและก็ปิด ซึ่งพื้นที่ที่ควรเฝ้าระวังนะคะ ก็จะมีในส่วนของเขตกรุงเทพปริมณฑลนะคะ แล้วก็เขตทางพื้นที่ทางภาคเหนือตอนบน แล้วก็ภาคเหนือตอนล่างนะคะ ซึ่งต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ต่อมานะคะเราจะมา จัดอันดับดูในส่วนของจากการจัดอันดับคุณภาพอากาศของโลกนะคะ อ้างอิงโดยเว็บไซต์ iqair นะคะ เดี๋ยวแอดจะนำมาจัดอันดับให้คุณผู้ชมนะคะ ตั้งแต่อันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สิบสองนะคะ ซึ่ง ถึงประเทศไทยของเรานะคะ อันดับที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือการาจีปากีสถานนะคะ อันดับสอง ลาฮอร์ปากีสถาน อันดับสาม บากาดัส อิรัก อันดับสี่ ออลันบาตา มองโกเลีย อันดับห้า คาบู อัฟกานิสถาน อันดับหก มุมไบ อินเดีย อันดับเจ็ด เฉิงตู จีน อันดับแปด ย่างกุ้ง เมียนมา ประเทศพม่า อันดับเก้า ทากา บังกลาเทศ อันดับสิบ โดฮา กาตาร์ อันดับสิบเอ็ด ฉงชิ่ง จีน และอันดับสิบสอง เชียงใหม่ ประเทศไทยค่ะ ส่วน กรุงเทพมหานครนะคะ ถูกถูกจัดอันดับอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งมี ค่า เอ คิว ไอ เป็นสีเหลืองอยู่ที่ แปดสิบแปด ซึ่งแหล่งกำเนิดของสารมลพิษทางอากาศก็มีอยู่มากมายหลายช่องทางมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเผาไหม้ในครัวเรือนนะคะ ทางยานยนต์ ทางโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ไฟป่า โดยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะปล่อยก๊าซนะคะ ที่เป็นมลพิษต่อร่างกายมนุษย์นะคะ เช่น ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ แล้วก็ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ ซึ่งเมื่อเข้าสู่ชั้นบรรยากาศก็จะกลายเป็นมลพิษทางอากาศที่ส่งผลกระทบมากมายนานับประการเลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่เนี่ย มลพิษเหล่านี้เนี่ยก็ก่อเกิดจากน้ำมือของมนุษย์เรานั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะ อะไรที่เราสามารถ ทำได้ในตอนนี้นะคะ ก็คือช่วยลดมลพิษอะไรต่างๆ แม้ว่าจะเพียงเล็กน้อยก็ตามนะคะ เราก็ควรทำณตั้งแต่วันนี้ก่อนที่จะสายเกินไปนะคะทุกคน ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ